สวัสดีครับ กลับมาพบกับพี่ครับที่โชว์รูม Perfect รถมือ 2 กรุงเทพเช่นเคย วันนี้ถ้าเห็นหน้าพี่ก็จะเจอกับรถสวยๆครับคัดมาแล้วน่าใช้เลย นี่ Toyota Camry 2.0G ปี 17 ครับ ไมล์แท้ ไมล์เดิม 100% ทะเบียนได้ 3 หลักแบบนี้ 587 พี่ไปหาข้างนอกจองข้างนอกเสียตังค์ผมบอกเลยหลักพัน วันนี้ให้พร้อมรถไปเลย และราคารถพิเศษเลยนะครับ หากส่วนลดหมดแล้วใช้เงินออกรถ 999 บาท เหลือเพียง 597,000 เท่านั้น รถคันนี้เลขไมล์อยู่ประมาณ 200,000 กิโล เดี๋ยวไปดูกัน รถไมล์ 200,000 สภาพเป็นยังไงนะฮะ สภาพรถคันนี้มาแบบเดิมๆ ยังไม่มีการเก็บสีใดๆทั้งสิ้น เดี๋ยวหลังจากที่ถ่ายคลิปเสร็จจะไปเก็บสีฝากระโปรงให้นะครับ พวกรอยสะเก็ดหินต่างๆ กันชนหน้านะฮะ สวยๆ นะครับ ยางด้านข้างใส่ติดรถมา 21560 ขอบ 16 ครับ สเปคเดิมโรงงานยางปี 21 พร้อมใช้ดอกเหลือๆ มิชลินนะครับ Primax 4 ตัวนี้บอกเลยข้างนอกหลายตังค์นะจ๊ะ เปิดประตูดูแผ่นเพจครับ รถปี 17 แท้แน่นอนครับ เดิมๆ แบบนี้สวยๆ ใครอยากได้จัดเลยนะครับพี่ รถเดิมรถดีรถเด็ดครับผม ขอบประตูนี่ยางแน่นๆครับ เม็ดอาร์คเดิมๆโรงงาน กล้าเปิดให้ดูทุกมุมนะครับ ใครที่สะดวกเดินทางมาได้ร้านอยู่ที่ลาซานซอย 87 นะครับ Perfect Car รถมือ 2 กรุงเทพนะครับ 2.0 GD 4S เรียบร้อยฝาท้ายสวยงามครับ ที่เก็บสัมภาระกว้างขวางยางอะไหล่อยู่ครบไม่เคยลงพื้นอุปกรณ์แม่แรงเห็นไหม ไม่มีรอยเลยนะครับ เดิมๆ สวยๆครีมไข่ไก่ นี่ขนาดรถยังไม่ได้คลีนนะครับ ยังสวยขนาดนี้ ถ้าคลีนแล้ว <laughs> เด็ดสารติครับคุณผู้ชม สวยงามมากนะ 2.0 GD 4S เซนเซอร์หลัง 4 จุดมาครบเลยนะฮะ เปิดฝั่งนี้กันบ้างครับ ดึง สวยเดิมครับ รถ Perfect Car ของเราคันไหนสวยว่าสวย คันไหนเดิมว่าเดิม คันไหนมีติดมานิดหน่อย เราก็แจ้งกันให้ชัดเจนนะฮะ พื้นที่ห้องโดยสารด้านหลังครับกว้างขวางครับเบาะภายในเป็นสีครีมเดิมๆ แอร์หลังมีครบม่านหลังมีให้นะครับ ทั้งม่านข้างม่านหลังนะฮะเอาดูบริเวณที่ขับขี่กันบ้างคันนี้เลขไมล์ 258,879 กิโลไมล์แท้ไมล์เดิม 100% พวงมาลัย multifunction รับสายโทรเข้าโทรออก มีระบบช่วยเหลือครับ cruise control ให้ ไฟหน้าเปิดปิดออโต้ครับ มีเตือนนะครับ จุดอับ นี่เซ็นเซอร์หลังถอยนะครับ การลื่นไถลมี push start กระจกพับออโต้นะฮะ วิทยุครับเครื่องเสียง MP3 CD FM AM นะครับ USB AUX มีให้ระบบแอร์เป็นหน้าจอดิจิตอลแบบเล็กๆ แบบนั้นพร้อมปุ่มให้นะครับ Dual ซ้ายขวาแยกกันอย่างอิสระ ระบบเกียร์ออโต้ CVT นะครับ มี Sequential บวกลบได้ และยังมี ที่ชาร์จครับ เป็น wireless charger กุญแจ 2 ดอกมาครบ ภายในคันนี้สีครีมกิน clean รถยังไม่ได้ทำอะไรเบาะไม่มีขาด เดี๋ยว clean ความสะอาดให้เช็คความเรียบร้อยให้หมด คันนี้พร้อมจบแน่นอนนี่แผงประตูครับ กระจกไฟฟ้า 4 บานครับ ปรับพับไฟฟ้ามีให้นะครับ memory seat ให้ 2 จุด บันทึกตำแหน่งเบาะคนขับนะครับ เอาสรุปคร่าวๆครับคุณผู้ชม คันนี้คือรถ Camry 2.0G ปี 17 เลขไมล์250,000 โล ราคาสุดท้ายแล้วหักส่วนลดไปแล้ว เหลือ 597,000 บาท ผ่อนงวดละประมาณ 9,900 นิดๆ ใครอยากได้จัดเลย ทั่วประเทศมีบริการส่งไฟแนนซ์ให้นะครับ อนุมัติแล้วรับรถอยู่ที่บ้าน มีบริการส่งรถให้เช่นเดียวกันนะมาคุยรายละเอียดกันเบอร์โทรด้านล่างขึ้นให้ตลอดคลิปเลย หรือว่าใครอยากเข้ามา location ขึ้นให้อยู่เหมือนกันนะครับ โอเค วันนี้พี่ขอตัวลาไปก่อนแล้วเจอกันใหม่โอกาสหน้าสำหรับวันนี้ สวัสดีครับ